225,000 บาท เครดิตดีออกรถ0บาท ผ่อน 5,900 60 งวด ตลอดอายุสัญญากับคันนี้เลยครับ cbr650R ปี 2020 สีหายากมากๆ สีเทาแลมโบ อย่างสวยอย่างหล่อครับคันนี้ ไมล์น้อยมาก 9,000 โลเท่านั้นเอง จัดองค์ทรงเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นกันรอยตัวถังท่อ JP ไทเทเนียมทนความร้อนได้ดี ตัวสีตัวถัง fairing ไม่มีล้มหนักชนหนักเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ cbr650R สีเทาแลมโบมองหาอยู่ช้าไม่ได้แล้วครับผม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ขับไปนี่คนเหลียวมองแบบ มีของ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงท่อสักนิดนึงครับ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เสียงท่อเป็นไงฮะ นุ่มๆ คูลๆ แจ๊ดๆ ใครที่กำลังมองหารถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดี ต้องที่นี่แหละครับ Bprobike รถบิ๊กไบค์มือ 2 ขอนแก่น อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพสำหรับวันนี้ผมอ้น Bprobike ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ